ตอนนี้เป็นขบวนพิเศษที่ 7 ค่ะ
โปรดทราบมีเจ้าที่มีกำลังชลาที่ 6ด่วนพิเศษเบญจลาบางอากาศเชียงใหม่ขบวน 7เที่ยวเวลา
เข้ามาในสถานีดอนเมืองเป็นรถดีเซลรางค่ะ
9:20 น.จะเข้าเทียบ มาส่งญาติไม่ต้องขึ้นไปส่งบนรถดูตั๋วดูป้ายก่อนจะขึ้นรถนะครับ
เช้าวันนี้ได้หลายขบวนแล้วนะคะที่เป็นดีเซลราง เช้าวันนี้ก็เป็นขบวนที่ 2 ค่ะ ที่ service ผู้โดยสารเป็นดีเซลราง ด่วนพิเศษ เป็นรถด่วนพิเศษขบวนที่ 7 จากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปเชียงใหม่ค่ะ
โปรดทราบชานชาลาที่6รถด่วนพิเศษเบญจลาบางอากาศเชียงใหม่ขบวน 7เที่ยวเวลา 9:20 น.มีตั๋วแล้วขึ้นรถให้เรียบร้อยครับ ออกจากดอนเมืองจะหยุดรับผู้โดยสารสถานีรังสิตอยุธยาลพบุรีนครสวรรค์ตลอดปลายทางเชียงใหม่
มีแค่3ตู้ค่ะ เจ้าหน้าที่เดินมาให้สัญญาณแล้วค่ะ ขบวนที่ 7 ขบวนพิเศษที่ 7 เป็นรถดีเซลราง ออกจากสถานีดอนเมือง ไปเชียงใหม่แล้วค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย
Is terminating at this station.
มีรถขบวน ธรรมดาเข้ามาค่ะ
Please stand clear of the platform edge.
GA 4540 มาจากนครสวรรค์ค่ะ
รอให้รถจอดนิ่งเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ
รถจอดแล้วค่ะ 304 ค่ะ ออกจากสถานีดอนเมืองแล้ว มาจากลพบุรี เมื่อกี้จอดชะงักแป๊บหนึ่ง
ที่กำลังเข้าจอดชานชาลาที่ 7 จะสิ้นสุดการให้บริการที่สถานี
ตอนนี้ขบวน 304 ค่ะ เป็นขบวนธรรมดา
กรุณาลงห่างจากปลอดภัย
มาจากนครสวรรค์ค่ะ เข้ามาในชานชาลาที่ 7 จะเข้ากรุงเทพค่ะ
Please stand station 7 train Thank you.
วันนี้ช่วงเช้าๆก็จะถ่ายได้แต่ขบวนดีเซลรางนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆ
ก่อนลงจากเปอร์สามเสนปลายทางกรุงเทพนะครับ
ถือว่าโชคดีค่ะ
ขณะลงบันไดเลื่อนจับราวบันไดด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย
วันนี้ถ่ายขบวนดีเซลรางอย่างเดียวเลย
จะต่อไปลงหลักสี่บางเขนให้ลงดอนเมืองจากหลักสี่บางเขนได้เลยครับ
สำหรับคลิปนี้โรสก็คงต้องไปละค่ะ ฝากพี่ๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ